สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้ดู บรรยากาศที่เมืองอะไร ผมลืมชื่อเมืองแล้ว โอ้โห ลมเย็นนะ ลมเย็น เมื่อเช้านี้ลงเครื่องมา หมอกเยอะมากนะครับ ไร่เกษตรส่วนมากแถวนี้จะเป็นเกษตร เป็นถนนเข้าไป ส่วนนี้ก็มองสุดลูกหูตา โอ้ ลูกไปเสาตรงนู้นไกลๆ นู่น นั่นแหละ ถนนจะอยู่ฝั่งนู้น ถนนหลัก อันนี้จะเป็นถนนรอง นี่ทางเข้ามา บรรยากาศ นี่ ผมมาพักอยู่ที่นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก เป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มเขาครับ บรรยากาศดี โอ้โห นี่ลมก็เย็นครับ ตอนนี้อุณหภูมิไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ อุณหภูมิไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเย็นเลยทีเดียวนะครับ เย็นมาก ต้นไม้ตอนนี้ก็ไม่มีใบนะครับ ไม่มีใบ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ บรรยากาศดีมาก โอ้โห บรรยากาศดีครับ นี่ต้นไม้ มันเป็นที่แห้งครับ ดินที่ไม่เหมือนบ้านเรานะ ผมจะพาไปดูไอ้นี่ด้วย นี่บรรยากาศดีๆ นะ ที่ฟาร์ม อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นพืชอะไร เหมือนหญ้า เหมือนหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ น่าจะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นะ หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ น่าจะเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์มากกว่า เพราะว่าดูเหมือนจะเป็นเกษตรกรรมนะครับแถวนี้ เพราะเดนมาร์กเมืองโคนมใช่ไหม เดนมาร์กเมืองโคนมนะครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นครับ เย็นกว่าที่เมืองไทยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องเกษตรกรรมเขา ที่เขาใช้ โอ้โห น่าจะยุคเก่าๆ นะ ยุคนานแล้วนะครับ นานมากเลยทีเดียว ที่เขาทิ้งไว้ร้างนะครับ เจ้าของเก่าเขาขาย